ครับ สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ จาก ช่อง BAJA นะครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำนะครับ ระบบ โซล่าเซลล์นะครับ อันนี้จาก ระบบที่พ่อทำนะครับ เป็นโซล่าเซลล์สูบน้ำ แล้วก็ขึ้นมาเก็บไว้ ในแท้งนะครับ สองร้อย ลิตร สองแท้งนะครับ ก็จะมาแนะนำระบบนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ แผงโซล่าเซลล์นะครับ อยู่ด้านบนนะ เห็นไหมครับ แผงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ หนึ่งแผงนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็ ถัง สีฟ้าครับ เป็นถังสองร้อยลิตร สองถังครับ นี่นะครับ แล้วก็เชื่อม เชื่อมติด เชื่อมอย่างนี้ครับ เชื่อมท่อ แล้วก็ออกมา ด้านล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็น ชาร์จเจอร์นะครับ โซล่าชาร์จเจอร์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะพาไปดูปั๊มนะครับ ปั๊มในการสูบน้ำนะครับ นี่เป็นน้ำ บ่อธรรมชาตินะครับ จะใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ปั๊ม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ปั๊ม สูบน้ำ จากบ่อนะครับ ซึ่งระบบ ตอนนี้ก็ ใช้วิธีการต่อต่อ ต่อไฟเข้า เข้าตัวปั๊มนะครับแล้วก็ สูบน้ำขึ้นไปนะครับ นี่สายสายที่มาจากอ่า ตรงตัวปั๊มนะครับ สูบน้ำ ขึ้นไปเก็บไว้ในถังนะครับ เพื่อเราจะใช้ใน กรณีที่ แดดไม่พอครับ เราก็จะใช้น้ำ จากถังนี้ได้นะครับ แล้วก็ออกมา ด้านล่างถังนะครับ ออกมา ด้านล่างถังก็ จะมาอยู่ที่วาล์วนะครับ นี่ครับวาล์ว วาล์วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าความแรง เป็นยังไงนะครับ ดูความแรง ใช้ได้อยู่ ดูครับ สามารถเอ่อ ใช้รถได้ในพื้นที่ที่ ไม่เยอะมากนะครับ ก็ไม่ไม่กว้างมากครับ ก็สามารถใช้ได้ครับประหยัดไฟแล้วแล้วก็พื้นที่ พื้นที่ที่ ทำสวนอยู่เนี่ย เป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ต้องใช้โซล่าเซลล์นะครับ ในการสูบน้ำ เพื่อที่จะลด ต้นไม้ต่างๆครับต้น ทุเรียนอะไรนะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านใด อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับลองไป ศึกษาแล้วก็ ปรับใช้ดูนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ผู้ที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่อง BAJA ด้วยนะครับขอบคุณครับ